การปลูก นะการปลูกสวนนะการปลูกต้นไม้ในสวน และการทำสะพานเป็นต้น อารามะแปลว่าสวนนะแปลว่าสวนนะ วนะแปลว่าต้นไม้ไปเลยนะแมกไม้ก็ได้ การปลูกแมกไม้ในสวนและการกระทำสะพานเป็นต้น ก็ชื่อว่าเป็นมงคลเพราะเป็นเหตุให้เกิดขึ้นในสวรรค์ ในข้อนั้นมีเรื่องเหล่านี้เป็นตัวอย่าง มีเรื่องเหล่านี้เป็นตัวอย่าง เอามามาดูสิ ต่อไปเลย อุบาสกคนหนึ่งในเมืองสาวัตถี ได้กระทำกระทำอะไร กระทำพื้นที่ขรุขระให้สม่ำเสมอ ในที่หนทางมา สู่เรือนเพื่อบิณฑบาต แก่ อะไรของภิกษุทั้งหลายผู้อยู่ป่า ได้นำหนามออกไป อ่าได้ชำระ กอไม้ได้ชำระกอไม้ออกไป แล้วก็ในเวลาในฤดูฝน ในฤดูฝนก็ได้ผูกสะพานที่เหมืองทั้งหลาย ก็คือทำสะพานก็ได้ผูกสะพานก็คือนะผูกสะพานที่เหมืองทั้งหลาย ต่อไปอีก ในที่ที่ไม่มีแมกไม้ ในที่ที่ไม่มีแมกไม้ ก็คือวิวิคือวิคตะ มีแมกไม้ไปปราดแล้ววิก็คือวิคตะมีความหมายวิคตะ ได้นะ อืม เนี่ยเอาขึ้นไปข้างบนสิขึ้นได้ไหมเนี่ย อ๋อได้อยู่ได้อยู่อ่าได้อยู่ ในที่ที่ไม่มีแมกไม้ก็ได้ปลูกต้นไม้ที่มีร่มเงา ฉายาเป็นเงานะ ฉายาเป็นเงาเนี่ยเป็นธรรมดาเลย นะขุดดิน นะในที่ น้ำขัง ขุดดินในที่ที่น้ำขัง อ่าแล้วก็อะไร ได้กระทำ ที่น้ำขังเหล่านั้นให้กว้างและลึก แล้วก็ ทำท่าให้พร้อมมูล ทำท่าน้ำให้พร้อมมูล เป็นสระน้ำใช่ไหมเนี่ย เออ ทำเป็นท่าน้ำโอ้โหทำเป็นท่าน้ำให้ด้วยโอ้สบายมากเลยไปมาเป็นกระโดดน้ำอาบ เออสบายเลยต่อไปอีก อ่า ให้ทาน ตามที่ มีตามที่สมบัตินะตามที่สมบัติที่มีอยู่นะใส่มาเองนะก็แปลหนุนมาเองนะ วิภาวะแปลว่าสมบัติ นะตามที่สมบัติที่มีอยู่ และรักษาศีลทั้งหลาย เห็นไหม ไม่ใช่ทำอย่างเดียวนะ อืมก็เท่าที่ทรัพย์ที่มีอยู่อ่ะมีโอกาสนะมีน้อยก็ให้น้อย ให้ตามที่มีทรัพย์นะให้ตามที่มีทรัพย์ แล้วก็ยังรักษาศีลด้วยนะแล้วยังรักษาศีลด้วย แสดงมันต้องมีหลายอย่างใช่ไหมต้องมีหลายอย่าง ในการเป็นส่วนอื่นอีกเขาได้ทำกาละ ได้ไปบังเกิดในวิมานทองกนกะแปลว่าทองนะกนกะแปลว่าทองในวิมานทอง
สิบสองโยชน์
เท่าไหร่สิบสองโยชน์
ใน
ประมาณสิบสองโยชน์ในภพนาวดึง รู้ได้ไงทีนี้ไปเกิดที่นั่นก็ว่าอะไร ท่านพระมหาเถระท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระท่านออกมาจากตรงนี้นะอายสมาแปลว่าท่านนะ เวลาแปลอายสมาแปลว่าท่านเลยนะ ท่านพระมหาโมคคัลลานะท่านออกมาจากตรงนี้ท่าน พระมหาโมคคัลลานะเถระ ได้เข้าไปหาเทวดาองค์นั้นแล้ว อ่าก็สอบถามด้วยคาถาทั้งหลายว่า ว่า เอาจบคาถานี้ <laughs> อ่าทำไปให้แล้วเรียบร้อยประธานตัวไหนตัวดำๆตัวดำๆคือประธาน
วิมาน
อ่าวิมาน อันมีเสาอันสำเร็จแล้วด้วยแก้วมณีนี้ สูงอุจจังแปลว่าสูงนะสูง สูงเท่าไหร่สูงสิบสองโยชน์
โยชน์
โดยรอบ คำว่าถูนางในที่นี้ก็คือเสานะแปลว่าเสานะ แปลว่าเสานะแปลว่าเสามีเสาอันสำเร็จแล้วด้วยแก้วมณี อืมนี้อีทางแบบนี้อุจจังแปลว่าสูง สูงเท่าไหร่สูงสิบสองโยชน์โดยรอบ ต่อไปอีกเรือนยอดเรือนยอดกูตะแปลว่าลอดเอ่อกูตะแปลว่ายอดอาคาอาคาระแปลว่าเรือนเรือนยอด เท่าไหร่เรือนยอดมีเท่าไหร่ เรือนยอดมีเจ็ดร้อย กว้างขวาง มีเสาอันสำเร็จแล้วด้วยแก้วไพฑูรย์อันนี้ทับศัพท์เอาภาษาไทยเอาภาษาบาลีไปใช้ วีวีรุริยะอะไรไพฑูรย์ เออแก้วไพฑูรย์ อ่า อันปูราช
ด้วย
นะด้วยเครื่องราชอันงดงาม ดูงามตา สุภาก็งาม รุจินะแปลว่าก็งาม นะราดด้วยเครื่องราชอันงดงามดูงามตา สวยงาม ต่อไปอีกท่าน อยู่ นะ ท่าน อยู่ ดื่มและเคี้ยวกิน ในวิมานนั้นตัตถาต้องโยกวิมานมานะ ต่อไปอันหนึ่งพิน พินอันเป็นทิพย์ อันไพเราะวคุแปลว่าไพเราะนะอันไพเราะ ก็เปล่งประสานอยู่ นะต่อไปอีก กามคุณอันนี้ตัดบทนะกามคุณาแล้วก็เอถะนะ
ก
กามคุณ
กำ
อ่ากามคุณห้า อันอันอะไรเนี่ย
เป็นที่เป็นทิพรส
อ่าอันเป็นรสทิพย์ หรืออันเป็นทิพย์ก็ได้อันเป็นรสทิพย์ก็มีอยู่ใส่อะไรเข้าไป
ไว้ที่นี่
อ่าใส่อัฐิเข้าไปนะอัฐิใส่อัฐิเข้าไป อืม อืมใส่อัฐิเข้าไปนะ ก็มีอยู่ในวิมานนี้ ต่ออีกและ นารีทั้งหลาย
มี
นะผู้ห่มผ้าสีทองก็ฟ้อนรำอยู่ ปกปิดนะด้วยทองก็คือต้องเป็นผ้าสีทองนะ มองออกไหมจินตนาการมองเห็นไหม มองเห็นรูปไหม แล้วแต่คนเราแต่จินตนาการ อืมอันนี้ท่านบอกมาลีท่านบาลีท่านบอกมาให้นะบาลีท่านบอกมาให้ นัจจันติแปลว่าฟ้อนนะฟ้อนรำอยู่ ต่อไปอีกอันนี้วันอันนั้นเนี่ยสีผิว ของท่าน เป็นเช่นนั้น
เพราะ
เพราะ
ไร
กรรมอะไร หรือว่าเพราะบุญญกรรมเพราะบุญอะไร ก็ได้
สุด
ตัวนี้ต้องใส่ประธานมาเองไม่มีประธานใส่ประธานมาเอง
ผล
ในที่นี้ท่านอธิบายเป็นสุจริตพลังนะ แต่นึกไม่ออกก็เป็นผลแห่งบุญก็ได้นะ ผลแห่งสุจริต ย่อมสำเร็จแก่ท่าน
ใน
ในวิมานนี้เพราะผลบุญก็ไม่ใช่ตอนนี้เอาไว้ทีหลังเพราะมีตัวข้างหลังอยู่ด้วย นะเอาไว้ทีหลังนะตอนนี้นะ
โอคะ
อาโภคทรัพย์
ย่อม
อย่างใดอย่างหนึ่งอันเป็นที่
รัก
อันเป็นที่ชื่นใจ อันเป็นที่รักแห่งใจอันเป็นที่ชอบใจก็ได้อันเป็นที่ชอบใจ
ย่อมเกิด
ย่อมเกิดขึ้นแก่ท่านเพราะบุญญกรรมอะไร
แก่ท่านเพราะเหตุ
ตามทันไหม
ทัน
สองประธานนะสองประธานคือสองประโยคแปลสองประโยคก่อน อ่าผลแห่งสุจริตย่อมสำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้ และโภคทรัพย์ทั้งหลายอย่างใดอย่างหนึ่งอันเป็นที่ชอบใจ ย่อมเกิดขึ้นแก่ท่านเพราะบุญญกรรมอะไร
แก่ ท่านเพราะเหตุ
เพราะบุญอะไร อ่า ข้าแต่เทพเจ้าอาตมา ขอถามท่านผู้มีอานุภาพมาก ตอนท่านเป็นมนุษย์
ได้
ได้กระทำ
บุญอะไร
บุญ อะไรไว้ ตามทันนะจริง อากาสินะ ต้องใส่ตะวังมาเองนะ อืม ท่าน นะเห็นอาสิก็ขึ้นท่านมาอีกท่านเป็นผู้มีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ และผิวพรรณของท่าน ก็ส่องสว่างไปทั่วทุกทิศ เพราะบุญกรรมเพราะบุญอะไร จบคาถาพอดี ได้ไหมคาถานี้แปลได้ไหมคาถานี้ คาถายาวนะ ชอบออกคาถานะแปลนะแปลชอบออกคาถา